ลักษณะของผู้ไม่ประมาทในยะที่สอง ภิกขุทั้งหลายส่วนภิกขุใดเจริญมรณสติอย่างนี้ว่า โอ๋หนอเราอาจมีชีวิตอยู่ ชั่วระยะเวลาเคี้ยวข้าวคำหนึ่งแล้วกลืนกิน เราพึงมนสิการถึงคำสอนของพระผู้มีพระภาคเถิด การกระทำตามคำสอนของพระผู้มีพระภาคเราควรทำให้มากหนอ และภิกขุใดเจริญมรณสติอย่างนี้ว่า โอ๋หนอเราอาจมีชีวิตอยู่ชั่วระยะเวลาหายใจออกแล้วหายใจเข้า หรือหายใจเข้าแล้วหายใจออก เราพึงมนสิการถึงคำสอนของพระผู้มีพระภาคเถิด การกระทำตามคำสอนของพระผู้มีพระภาคเราควรทำให้มากหนอ ภิกขุทั้งหลายภิกขุเหล่านี้เรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่ประมาทอยู่ ย่อมเจริญมรณสติเพื่อความสิ้นอาสวะ ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นแหละเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราทั้งหลายจักไม่เป็นผู้ประมาทอยู่จักเจริญมรณสติเพื่อความสิ้นอาสวะ ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้แล